วันนี้นะคะป้านุ้ยจะทำเมนูขนมปังปิ้งนะคะ หน้ากล้วยหอมนะคะอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเฮาส์นะคะ มีขนมปังปิ้ง แล้วก็มีกล้วยหอม ที่จริงเขาใส่เนยถั่วนะคะ หรือเราจะใช้น้ำผึ้งก็ได้นะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยก็นำกล้วยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็เตรียมแผ่นขนมปังของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะทาน้ำผึ้งลงไปนะคะ ก่อนที่จะตกแต่งไปด้วยกล้วยหอมนะคะ ก็ ทาน้ำผึ้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ป้านุ้ยก็จะนำกล้วยของป้านุ้ยนะคะ มาจัดเรียงด้านหน้าของขนมปังนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้ววันนี้ป้านุ้ยก็จะใช้หม้อ ทอดไร้น้ำมันเหมือนเดิมเลยนะคะ ของกาบอนะคะ ตอนนี้จะ พอดีป้านุ้ยได้กล้วยหอมมาจากที่บ้านนะคะ เราก็เลยนำมาทำเมนูให้มันแบบหลากหลายนะคะ หลังจากที่เราจะทานแบบกล้วยแบบธรรมดาแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเมนูอย่างอื่นได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวป้านุ้ยจะตกแต่ง ด้านบนนะคะด้วย งาดำกับงาม่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ป้านุ้ยโรยงาดำกับงาม่อนนะคะ ด้านบนนะคะเดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อกันเลยนะคะป้านุ้ยก็ใส่หม้อ ทอดไร้น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟ180นะคะ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าขนมปังปิ้งของป้านุ้ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้ครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ ขนมปังปิ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลา10 นาทีนะคะเดี๋ยวเราลองมาหั่นดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากเตาแล้วเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นขนมปังก็คล้ายๆเหมือนขนมปังปิ้งนะคะ มีความกรอบนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นกล้วยนะคะ เดี๋ยวป้านุ้ยจะลองชิมดูนะคะ ความกรอบของขนมปังนะคะ บวกกับความหวานของน้ำผึ้งแล้วก็กล้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆนำไปทานกันได้นะคะ ถ้าเรามีกล้วยเยอะๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเมนูไปทำเป็นหลากหลายเมนูตามป้านุ้ยได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ